ก็น่าสนใจ ไทยเนี่ย
พี่ไทยของเรา
เอาไทยรอบที่แล้วลำดับ 9ลำดับ
ค่ะ
9ตอนนี้อันดับ 10
แต่ ณขณะนี้อยู่อันดับที่10นะคะ
ก็เรียกว่าคือนะยังไม่แน่นอน
แต่ก็ ใช่ค่ะยังเหลืออีกตั้ง 4 วัน
อาจจะโชคดี อาจจะโชคดีขึ้นมาเป็นอันดับ9หรือ8นะคะหรือไม่แน่ก็อาจจะหล่นลงไป
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแต่หมายความว่ามันยังอยู่ใกล้เคียงกัน
ก็ต้องลุ้น ค่ะ
นะคะ ทีนี้ น่าสนใจ ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราหันไปดูโอลิมปิก
โอ้ค่ะ
นะดูโอลิมปิก
ค่ะ
เอ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะเขาเขียนน่าจะเป็นโอลิมปิกธรรมดานะ
โอลิมปิกฤดูร้อน
ทำไมในนี้ใช้คำว่า สรุปเหรียญโอลิมปิกฤดูร้อน
ค่ะ
อาจ จะไม่ตรงนะ ไม่แน่ใจหรือว่าโอลิมปิกฤดูร้อนกับฤดูหนาว ถ้าฤดูร้อนก็โอเคเป็นโอลิมปิกใหญ่
อ่า ค่ะ
ถ้าดูนะ สหรัฐมาเป็นอันดับหนึ่ง นะพอดีหน้าจอขึ้นได้ไหมคะมีไหม ขึ้นไม่ทันมั้งสหรัฐมาเป็นอันดับหนึ่งของ โอลิมปิก 2012 แล้วตามมาด้วยจีน แล้วตามมาด้วยสหราชอาณาจักร รัสเซียเป็นลำดับ 4 เกาหลีใต้ยังขึ้นมาลำดับ 5 เลย
อืมค่ะนี่คือระดับ
นี่ในโอลิมปิกนะ
ระดับโลกนะคะ
ก็คือที่เข้ามาคือจีนกับเกาหลีใต้หมายถึงเอเชียที่เข้ามานะ
ค่ะ
แล้วจีนเป็นลำดับ 2 เกาหลีใต้เป็นลำดับ 5 เยอรมนีเป็นลำดับ 6 ฝรั่งเศส 7 อิตาลี 8 ฮังการี 9 ออสเตรเลีย 10 หมายความว่าอะไรหมายความว่าเกาหลีใต้เนี่ยแซงพวกยุโรปพวกนี้ขึ้นมาหมดเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แซงยุโรปพวกนี้ขึ้นมาหมดเลย แล้วจีน แต่จีนนะเขามีข้อได้เปรียบอยู่ว่าเขาเป็นประเทศใหญ่
ค่ะ
เขาสามารถคัดคนได้เยอะใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
พอดีมันไม่ได้ขึ้นหน้าจอเราก็เป็นการอ่านให้ฟัง ในที่นี้น่าสังเกตอะไรบ้าง
ค่ะมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับลำดับตางๆคะอาจารย์
น่าสังเกตอะไรบ้าง นะ น่าสัง่เกตก็คือ สหรัฐอเมริกาเป็นยักษ์ใหญ่ของทุนนิยม
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ของทุนนิยมอันดับหนึ่งแต่ว่าโซเวียตรัสเซียนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนในฐานะที่เขาเป็นโซเวียตเป็นอาณาจักรใหญ่
ค่ะ
ซึ่งรวมไม่ว่าจะเป็นคาซัคสถานอุซเบกิสถานแล้วก็ยูเครนอะไรพวกนี้
อืม
ไซบีเรียเนี่ยจะอยู่ในสหภาพโซเวียตหมด
ค่ะ
ที่แล้วมาก่อนหน้านี้เขาจะผลัดกันแพ้ผลัดชนะกับสหรัฐ และโดยมากรัสเซียโซเวียตรัสเซียจะชนะคำว่าโซเวียตรัสเซียนั่นก็คือก่อน
อืม
เหตุการณ์ล่มสลาย ของสหภาพโซเวียต
ค่ะ
คำว่าสหภาพโซเวียตนั่นก็คือรวมทั้งหมด
ทั้งหมด
แต่ตอนหลังเนี่ยแม้กระทั่งธงก็เหลือรัสเซียซึ่งเป็นธงเรียกว่าแดงกับน้ำเงิน
ค่ะ
นะคะเป็นธงของรัสเซียพอเป็นรัสเซียเนี่ยยูเครนตัดออกไปไซบีเรียตัดออกไป
อืม ค่ะ
อุซเบกิสถานคาซัคสถานต่างๆเนี่ยตัดออกไป เพราะนั้น ในการแข่งขันเอเชียนเกมเนี่ยเรายังเห็นคาซัคสถานเนี่ยขึ้นมาเป็นลำดับที่สี่
อืม
ลำดับที่สี่หมายความว่าอะไรก็คือในช่วงที่เขาอยู่กับสหภาพโซเวียตเนี่ย มันได้รับการบ่มเพาะนะโซเวียตรัสเซียเนี่ยยุคก่อนเนี่ยอย่างยิมนาสติกนี่เขาที่หนึ่งเลย
ค่ะ อืม
นะยิมนาสติกว่ายน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะนั้นพอแตกออกมาแล้วเนี่ยเมื่อมาแข่งในเอเชียเนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
คาซัคสถานเนี่ยอยู่ในลำดับที่สี่
ค่ะ
นอกจากจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะทั้งหมดเนี่ยมันมีความหมายทั้งนั้นเลย
อืม
มีความหมายทั้งนั้นเลยนะว่า ทำไม ประเทศเหล่านี้ นะสำหรับอิหร่านเนี่ย
ค่ะ
ก็ เขาจะได้เปรียบ ถูกไหมเพราะว่าตัวใหญ่มากอิหร่านเนี่ย
อืม ค่ะ
นี่ก็คือเป็นอารยันที่ได้เปรียบในเชิงรูปร่าง
อ่า
แต่ไม่แน่ใจว่ารอบนี้เนี่ยอิหร่านจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะแต่ว่าได้เปรียบในเชิงรูปร่าง ทีนี้
อืม
เรา ลองมาพูดในประเด็นของพัฒนาการทางการเมือง
ค่ะ
ถ้าเป็นการแข่งขัน ในช่วงมี ยุคสงครามเย็น
ค่ะ
ก็จะมีหัวหน้าแก๊งทางหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาอีกทางหนึ่งสหภาพโซเวียต
ค่ะ อ่า
นั่นก็คือโอลิมปิกเนี่ยก็จะผลัดกัน
อืมขึ้นที่หนึ่ง
แต่พอสหภาพโซเวียตล่มสลาย
ค่ะ
กลายเป็นจีน
อืมใช่ค่ะ
กลายเป็นจีนมาแข่งกับ
สหรัฐ
สหรัฐนะกลายเป็นจีนมาแข่งกับสหรัฐแล้วรัสเซียลงไปเป็นอันดับสี่
ค่ะ
นั่นก็คือสหราชอาณาจักรเนี่ยขึ้นมา แต่ถ้าสหราชอาณาจักรนี่ดีสกอตยังอยู่นะ
ยังอยู่
สมมติสกอตไม่อยู่ไอร์แลนด์ไม่อยู่นี่ก็
<laughs> คือจะเกี่ยวข้องกับลำดับหรือเปล่า
อาจารย์ว่า มันก็ต้องลงไปอีกเหมือนกันเพราะคนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็มาจากดินแดนเหล่านี้ใช่ไหมคะเพราะนั้นหมายความว่ามันก็
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อาจจะลด
การเมือง
ลงไป
เหมือนรัสเซียจะไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่
อืม
สหภาพโซเวียตไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ในการกีฬาอีกต่อไปนับจากมีความล่มสลายทางการเมือง
ค่ะ
แล้วมีการแยกตัว
อืม
นะมีการแยกตัวประสบปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เคยยิ่งใหญ่นะเพราะว่าทั้งประเทศยิ่งใหญ่ และการแข่งขัน ในการเป็นพี่เบิ้ล
ค่ะ
การแข่งขันทางในช่วงยุคสงครามเย็นเนี่ย มันจะมีการแข่งขัน ทางอาวุธ
ค่ะ
เช่นถ้าคุณมีทางนี้มีอาวุธนิวเคลียร์ทางนี้ก็ต้องมีอาวุธนิวเคลียร์
อืม
เหมือนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พอ เยอรมันเป็นคู่สงคราม ตอนที่ไป รบเยอรมันเนี่ย สหภาพโซเวียตเนี่ยก็เข้าถึงกรุงเบอร์ลินก่อน
อืม
เข้าถึงกรุงเบอร์ลินก่อน ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ทั้งสหภาพโซเวียตและสหรัฐเนี่ยเตรียมรบต่อเลยนะ
อืม
หมายความว่าอะไรอย่างเช่นในพื้นที่ที่มีนักวิทยาศาสตร์ที่มีค้นคว้าเรื่องจรวดเนี่ย
ค่ะ
ทั้งอเมริกันทั้งรัสเซียเนี่ยต่างพยายามที่จะเข้าไปแย่งชิง
อืม แย่งชิงพื้นที่ บุคคลเลยนะคะ
ตัวบุคคลด้วยเลย
อืม
ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ของเยอรมันก็ต้องคิดว่า จะไปอยู่กับใครดี
ฮะ
นะเพราะนั้นส่วนหนึ่งก็ไปอยู่กับอเมริกา
อ๋อ
นะก็คือเตรียมตัวไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะแต่ว่า
ค่ะ
สหภาพโซเวียตก็ไปถึงก่อนเหมือนกันนั่นก็คือ
อืม
ประการแรกนะคือในเชิงอุดมการณ์ต้องการขยายอาณาจักร
ค่ะ
นะก็คือกลุ่มสังคมนิยม รัสเซียจีนเวียดนามทางนี้นะในตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยประสาทกินหมดเลย
ค่ะ
เพื่อนอาจารย์นะยังต้องขน เรียกว่า ไปลงทุนที่อื่นนะ
อืม
ย้ายคือใครมีทรัพย์สินอะไรไปอยู่ที่อื่นคือกลัวว่าไทยจะเป็นโดมิโน เพราะกัมพูชาเพราะเวียดนาม
อืม
นะเพราะกัมพูชาเพราะเวียดนามเนี่ย ก็คือเรียกว่าก็เป็นโดมิโน
อืมกระทบไปด้วย
พูดตรงก็คือหมายความว่า ฝ่ายที่มีการเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยซึ่งนำโดยพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย ในอินโดจีนเนี่ยชนะหมด
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นเลยกลัวมาก
อืม
กลัวมากทีนี้ถ้าถามว่าสงครามเย็นมันก็มีหนึ่งขยายเขตแดน
ค่ะ
นะขยายเขตแดนให้ว่าพวกของตัวเองเนี่ยให้มันเยอะมาก
ค่ะ
อันนั้นมันก็คือสอดคล้องกับอุดมการณ์ด้วย
อืม
สอดคล้องกับผลประโยชน์ด้วย
อืม
แต่พอทำไปสักพักมันไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ตัวเอง
ค่ะ อา
เช่นการปัญหาการขยายดินแดนก็มาเปลี่ยนเป็นคล้ายๆทุกวันนี้
ค่ะ
ก็คือแทนที่จะมารบ ก็เลยมาจับมือ
อืม
เหมือนประเทศจีนกับประเทศไทย
ค่ะ
ที่อ้างว่ามีสัมพันธภาพ 40 ปีรุ่นหลังเนี่ยนะ
ค่ะ
คือแทนที่เขาจะสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขาก็เลิกสนับสนุนแล้วก็หันมาจับมือ
อืม ก็มาคุยกับภาครัฐเลยจับมือกัน
ก็คือหมายความว่าแนวคิดในการที่จะขยายดินแดนในตามอุดมการณ์นั้นน่ะก็หายไป
ลดลงหายไปแล้ว
ก็กลายเป็นปัญหาในเชิง ความร่วมมือกันเพื่อแสวงหาผลประโยชน์มากกว่า
เชิงเศรษฐกิจ อืม
นะแล้วพร้อมกันนั้นในเชิงทฤษฎีเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเขาจะไม่แทรกแซ
ค่ะ อืม
งการเมืองภายในไม่แทรกแซงการเมืองภายในนะอันนี้นี่ก็เป็น
ค่ะ
เราก็เพิ่งได้ประเด็นแรกประเด็นเดียวเท่านั้นเองว่า
ค่ะ
พื้นคนที่เคยแข่งขัน
อืม
แล้วได้ที่
ลำดับสูงสูงต้น
ดีๆลำดับต้นๆแต่พอการเมืองเนี่ย
ๆมีความเปลี่ยนแปลง
นะ มีการเปลี่ยนแปลงมีการแยกประเทศมีการล่มสลาย
เช่น แยกประเทศ
ก็ทำให้
ลดระดับลงมาเหมือนกัน
ลดระดับลงมาแต่จริงๆมันยังมีอะไรมากกว่านั้นเดี๋ยวเรามาพูดกันครึ่งหลังก็แล้วกัน
สนทนากันต่อช่วงหน้าค่ะถึงความสัมพันธ์กันระหว่างการเมืองกับในเรื่องของความสำเร็จหรือว่าพัฒนาการของกีฬาในประเทศต่างๆนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่เหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เราสนทนากับท่านอาจารย์ธิดาในหัวข้อความสำเร็จของกีฬาและพัฒนาการทางการเมืองนั่นเองค่ะเข้ากับบรรยากาศเอเชียนเกมณขณะนี้นะคะอินชอนเกมใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะกับวันสุดท้ายวันที่ 4 ตุลาคมแล้วก็มาลุ้นลำดับนะคะการเป็นเจ้าเหรียญทองกันซึ่งในช่วงแรกนะคะก็ได้มาเรียงลำดับให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพกันว่าประเทศที่ครองแชมป์หรือว่าเป็นเจ้าเหรียญทองในปัจจุบันกับในอดีตนั้นเป็นประเทศไหนกันบ้างและมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศนั้นๆมีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะสนทนากันต่อกับท่านอาจารย์ธิดาเลยค่ะเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าการเมืองของแต่ละประเทศกับ ความสำเร็จของกีฬาที่เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ คือแน่นอนปัจจัยที่สำคัญปัจจัยหนึ่งก็คือว่าจำนวน ขนาดของพลเมือง
ค่ะ
นะขนาดของพลเมืองแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดยกตัวอย่างที่เราพูดถึงอินเดียใช่ไหมคะเพราะว่าอินเดียก็ถ้ามาเทียบแล้วเนี่ยก็เป็นอันดับที่สองรองจากประเทศจีน
อืม ค่ะประเทศใหญ่ ในเรื่องของจำนวนพลเมืองใช่ไหมคะ
ในเรื่องของจำนวนแต่ว่าเขาก็แม้กระทั่งในเอเชียนเกม เกาหลีใต้ซึ่งมีจำนวนน้อยคนน้อยกว่ามากมายก็ยังสามารถเอาชนะได้
ค่ะ เป็นอันดับสองได้
เพราะฉะนั้นปัจจัยของจำนวนคนเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม อืม
มันมีปัจจัยสำคัญที่ยิ่งใหญ่กว่า
ค่ะ
นะที่ยิ่งใหญ่กว่านะซึ่งเรามองนะอันที่สองนะถ้าเรามามองว่าอุดมการณ์ในการแข่งขันกัน
ค่ะ
หมายความว่าแข่งขันกันระหว่างค่าย
อืม
สังคมนิยม
ค่ะ
กับค่าย
ประชาธิปไตย
เสรีประชาธิปไตย
เสรีประชาธิปไตย
คือทุนตะวันตก
ค่ะ
นะในอดีตนั้นเนี่ย พอการเมืองเนี่ย คล้ายๆกับว่า ฝั่งทางประเทศทางสังคมนิยม มีความล่มสลายในแง่ที่ว่า สหภาพโซเวียตไม่ได้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
อีกต่อไปและล้มเลิก
อืม
ในการทำตัวเป็นพี่เบิ้ม ก็คือตัดเองเลยนะ
อืม
สมัยนั้นเขาเรียกว่าเขาใช้นโยบายกลาสนอสกับเปเรสทรอยกา
อืม
แล้วก็ทำการ ปล่อยประเทศไปเองเลย
ค่ะ
ตัดออกไปเองเลยนะไม่ว่าจะเป็น อย่างที่เราพูดยูเครนหรืออะไรต่างๆแน่นอนส่วนหนึ่งก็คือว่าคนน้อยลง
ค่ะ
คนน้อยลงทำให้รัสเซียก็เหลือขนาดเล็กลงแต่ว่า
อืม
ความแน่วแน่ในการที่จะเป็นพี่เบิ้มเนี่ยในทัศนะอาจารย์นะก็คือลดล
ค่ะ อืม
งเพียงแต่ว่ารัสเซียถามว่าตอนนี้เนี่ยเขาเข้มแข็งเพราะอะไร เพราะว่าโชคดีที่เขามีแก๊สกับน้ำมัน
อืม
ในขณะที่ปัญหาพลังงานเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดพวกยุโรปยังไม่กล้าหือกับรัสเซียในปัญหายูเครนเลย
อื
เพราะว่ายุโรปทั้งหมดเนี่ยเขาต้องใช้ขอ
ม กลัวกระทบในเรื่องพลังงานน้ำมัน
งจากรัสเซีย
อืม
นะแล้วมันก็มีท่อผ่านยูเครนด้วย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าฉะนั้น ปัจจัยในการแข่งขันอันเนื่องจากอุดมการณ์นั้นเนี่ย มันก็ลดลงระดับหนึ่งแต่ในทัศนะอาจารย์ก็ไม่ได้ลดลงทั้งหมด
ค่ะ
กลายเป็นว่าประเทศจีนสถาปนาตัวเองขึ้นมา เป็นพี่เบิ้ม
อืม ค่ะ
พูดกันตรงๆว่าเหมือนกับประจันหน้ากันสักเล็กน้อย
อืม
ในทางการเมืองยกตัวอย่างเช่นในแถวเอเชีย
ค่ะ
ประเทศจีนอาจจะมีปัญหากับญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็พยายามขยายอิทธิพลยกตัวอย่างเช่นจีนขยายมายังพม่า
ค่ะ
มายังลาว มายังกัมพูชากับเวียดนาม